ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ลุงป้าอาวอานะบ่าวนะครับ เนี่ยก็สิมาเตรียมเป่าลูกโป่งให้แม่บ้านไปขายครับ อันแรกก็เตรียมเชือกก่อน เชือกจะมาเป็นก้อนแบบนี้ครับ แล้วเรามาทบด้วยกันสี่เส้น สี่เส้นแล้วเราก็มาเฮ็ดปอย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 ทบครับ มันสิได้มาเป็นแบบนี้ ก็ตัด ต่อจากคลิปก่อนนั่นนะครับ คลิปกินข้าว ข้าวแล้ว ลูกเมียนอนพักผ่อนจักคราว ก็สิเตรียมเป่าลูกโป่ง ไปขาย ตลาดแลงคลองถม ตลาดแลงคลองถม ตำบลหนองไฮครับ ตำบลหนองไฮ อำเภอเสนาคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ตัวนี้เชือกมันหยุ่งครับ เชือกมันหยุ่งไป เฮาก็สิมาแก้ มาตัด มาเป่าเพิ่ม บางอันมันก็เหี่ยวลง เฮาก็มาเพิ่ม เพิ่มครับ นี่มัน ผมเอายางมัดแบบ แต่ว่าเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าสิเอาเชือกมัดครับ เชือกมัดเลย แต่มันสิแก้ยาก ของผมนี่เอาออกง่ายครับ ดึงออกเลยนี่ครับ ดึงออกเลย บางคนเขาเจ้าใช้เชือก มัดยากครับ แก้ยาก มัดง่ายอยู่แต่ว่าแก้ยาก ของผมนี่ใช้ยางครับ เอาเลย ที่มัดก็บ่ยากครับ วิธีมัด ใช้ยางมัดง่ายครับ เวลาออกก็ง่ายครับ เดี๋ยวละ ที่เป็นแบบ มัดเลย ครับ อันใดที่มันยังแข็ง ยังแข็งอยู่ เฮาก็บ่ต้องครับ เฮาก็ตัดเอาแต่ยางกับลูกโป่งครับ เพราะว่าเชือกมันยุ่ง เอามัดเลยครับ ตัวนี้มันยังแข็งอยู่ มันแต่ว่าเชือกมันยุ่งนะครับ เชือกมันยุ่ง เฮาก็มาเปลี่ยนเชือกกันว่า ลูกโป่งมันยังใส่ได้ เพราะว่าเฮาเติมมื้อเช้า มังกรมาใหม่นี่งามครับ มังกรมาใหม่ มังกรมาใหม่ แพงครับ โลหนึ่ง 300 ครับ 300 200 กว่า แล้วแต่บางร้านเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาใหม่ล่าสุดเลยครับ ขายดีครับช่วงนี้ พวกนี้ยังแข็งอยู่ ตัดเลยครับ บางอันมื้อเช้าผมก็บ่ได้เติมนะ มัดโลดมื้อเช้า ตลาดคลองถมครับ มื้อแลง เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งตลาดด้วยครับ แต่แบบน่าจะเป็นคลิปต่อไปอีกคลิปหนึ่ง ตลาดนัดคลองถม ใครสนใจอยากได้ถังนี่ขายเด้อครับ เฮ็ดขายอยู่ครับ มีถัง มีสูตร มีลูกโป่ง สูตรเฮ็ดแคท มีถัง ถังใหญ่ครับ 48 กิโล เป่าได้ 70 ลูกถึง 90 ลูก ถ้าลูกน้อยเนี่ยก็เป็นร้อย ลูกโป่งปลายๆ เป่าได้เป็นร้อยครับ ลูกโป่งยางเบอร์ 3 น่ะเป่าได้ประมาณ 100 ลูกครับ แต่ลูกโป่งนี่มันสิใหญ่กว่าลูกโป่งเบอร์ 3 มันสิได้ 70 ถึง 80 ลูก พร้อมสูตร พร้อมหยัง พร้อมถัง ทักเข้ามาเลยครับ ทั้งเฟซบุ๊ก ทั้งไลน์ก็มี ผมสิลงไว้ท้ายคลิปครับ ติดต่อได้ทั้งท้ายคลิปเลยครับ เบิ่งในนั้น ราคาเป็นกันเองครับ ถ้าบอกว่ามาแต่ช่องยูทูบ ผมสิลดให้เป็นพิเศษเลยครับ ปกติผมขายไปแต่ประเทศลาว ใบละหมื่นครับ ขายไปหลายใบแล้วครับ ประมาณ 20 กว่าใบ ถังลูกโป่ง แต่ว่าทางนี้ผมบ่ค่อยได้ขาย เพราะว่ามันหงำกัน มื้อเช้ามันมาแต่ตลาด มาแต่ตลาดเชนมานครับ มื้อเช้าบ่ได้ถ่าย ถ่ายเป็นบางบ้านครับ บางบ้านบางช่วง ยังเบิดครับ ลูก มีแต่ลูกแข็งๆ ฮ้อนครับ เริ่มฮ้อน เดือนมีนาเริ่มฮ้อนนะ ฮ้อน บ่ฮ้อนธรรมดา ฮ้อนพิเศษ ฮ้อนแฮงพร้อม หมาเห่า หมาเห่าลูกโป่งครับ หมาเห่าลูกโป่ง มันครึ้มๆ ฮ้อน ฝนสิตก ลมมา มังกรสิเบิด
ฮะ
มังกรนี่สิเบิดแล้ววะ
หัวจังสูง เอาไปนำแม่เลยสองคน ไป ไปก็ไป
มังกรสิเบิด
ฮะ
มังกรนี่สิเบิดแล้ววะ
หัวจังสูง เอาไปนำแม่เลยสองคน ไป ไปก็ไป
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เป่าแล้ว เป่าแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ใส่ด้าม มันต้องใส่ด้ามนี่นำก่อน ให้แม่บ้านไป ครับ คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับ ลาพี่ลาน้องไป ลาพี่ลาน้องนะครับ ลาพี่ลาน้องนะ เดี๋ยว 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 ลาพี่ลาน้องนะ หันมาพี้ หันมาพี้ ลาพี่ลาน้องเนี่ย
คลิปนี้เอาส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สิเก็บหีไก่ โอ๊ย